สำหรับสาเหตุของโรคกรดไหลย้อนเนี่ยการที่กรดจากกระเพาะจะย้อนขึ้นมาหลอดอาหารได้ปัญหาส่วนใหญ่มักเกิดที่หูรูดของหลอดอาหารส่วนล่างนะคะที่หลวมนะคะหรือว่ามีการคลายตัวบ่อยจนเกินไปการเคลื่อนไหวของหลอดอาหารที่ผิดปกติหรือแม้แต่การเคลื่อนไหวของกระเพาะที่ช้ากว่าปกติก็จะทำให้อาหารค้างอยู่ในกระเพาะนานแล้วก็ย้อนขึ้นไปที่หลอดอาหารได้ง่ายค่ะสำหรับอาการของกรดไหลย้อนเนี่ยอาการหลักๆก็จะชัดเจนที่บริเวณหลอดอาหารก็คืออาจจะมีอาการแสบร้อนกลางอกนะคะแสบขึ้นมาที่คอหรือว่ามีการรู้สึกเรอเปรี้ยวนะคะอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มใหญ่เหมือนกันที่จะมีอาการนอกระบบหลอดอาหารนะคะคืออาจจะบ่นเรื่องของเจ็บคอเรื้อรังไอเรื้อรังหรือว่าเสียงแหบเรื้อรังสำหรับแนวทางการวินิจฉัยเนี่ยแพทย์จะอาศัยจากประวัติของผู้ป่วยเป็นหลักและเริ่มให้การรักษาด้วยยาได้เลยนะคะแต่ในบางรายที่มีอาการของสัญญาณอันตรายนะคะเช่นน้ำหนักลดนะคะซีดนะอาเจียนเป็นเลือดถ่ายดำหรือว่ามีการปวดท้องรุนแรงเนี่ยแพทย์จะแนะนำให้มีการส่องกล้องทางเดินอาหารส่วนต้นเพื่อเช็คโรคร้ายโรคมะเร็งต่างๆร่วมด้วยนะคะในบางรายถ้าให้การรักษาด้วยยาลดกรดแล้วอาการไม่ทุเลาเนี่ยก็จะมีการแนะนำเรื่องของการใส่สายนะคะผ่านทางจมูกแล้วก็เข้าไปที่หลอดอาหารเพื่อวัดสภาพความเป็นกรดด่างในหลอดอาหารเพื่อยืนยันเรื่องของกรดไหลย้อนร่วมด้วยอะค่ะแนวทางการรักษาเนี่ยอาศัย2ส่วนด้วยกันนะคะก็คือเรื่องของการปรับพฤติกรรมร่วมกับการใช้ยานะคะในเรื่องของการปรับพฤติกรรมเนี่ยเราเน้นเรื่องของการลดน้ำหนักนะคะในรายที่น้ำหนักเกินการงดสูบบุหรี่นะคะเรื่องของการรับประทานอาหารเนี่ยควรที่จะหลีกเลี่ยงการเอนลงนอนนะคะหลังรับประทานอาหารใหม่ๆควรทิ้งช่วงประมาณ 3-4 ชั่วโมงเครื่องดื่มประเภทคาเฟอีนหรือว่าพวกน้ำอัดลมก็ควรจะหลีกเลี่ยงด้วยค่ะสำหรับยาที่ใช้ในการรักษาเนี่ยยาหลักๆก็คือยาลดการหลั่งกรดนะคะซึ่งแพทย์จะแนะนำให้ทานอยู่ประมาณ 4-8 สัปดาห์นะคะแล้วประเมินอาการซ้ำค่ะ